ระเอกหนุ่มวิกหมอชิตต้องบอกว่าเป็นพระเอกลูกรักแล้วกัน
ค่ะ
สำหรับไมค์ ภัทรเดชค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ล่าสุดมารับบทนำในละครพีเรียดฟอร์มยักษ์ของช่องนะคุณผู้ชม
อืม
ทำเอาแฟนละครเนี่ยชมกันเพียบเลยเพราะว่าละครเรื่องนี้เนี่ยเขาทุ่มงบสร้างเรือนไทยหลังงามเพื่อความสมจริงของเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้หนุ่มไมค์เนี่ยแหละมางานบวงสรวงด้วย
อืม
เราก็เลยถามถึงการทำงานที่รับบทมาหลายต่อหลายเรื่องเจอนางเอกตัวท็อปของช่องมาก็หลายคนนะใช่ไหมพี่แจ๊ค
มุกดา จริง
มีนางเอกคนไหนบ้างที่หนุ่มไมค์เนี่ยใฝ่ฝันอยากจะร่วมงานด้วยคือไมค์เองก็ตอบแบบไม่คิดเลยนะคะว่านางเอกคนนั้นก็คือพี่อั้มพัชราภาค่ะ
โอ้โฮซุปเปอร์สตาร์
แล้วก็บทบาทที่เขาอยากจะได้ก็คือเป็นบทโรแมนติกโรแมนติกเป็นชายหนุ่มที่อยากจะคอยปกป้องคุณอั้มอะไรแบบนี้โอ้โห
ค่ะ อืม
คิดพล็อตละครมาซะขนาดนี้ผู้ใหญ่วิกหมอชิตก็คงต้องจัดให้สักเรื่องหนึ่งแล้วล่ะมั้งคะ
ก็มีพี่อั้มแหละพี่อั้ม ก็ถามว่าชอบร่วมงานมา ประทับใจใครก็ประทับใจทุกคน แต่ถ้านางเอกที่อยากร่วมงานด้วยก็พี่อั้ม
ทำไมเราถึงยังไม่มีโอกาสสักทีมันจะมีแว่วๆมาว่ามีละครที่แบบเป็นเรากับพี่อั้มหลายครั้งแล้ว
ก็หลายแววแล้วสงสัยหูฝาด <laughs> ไม่รู้แต่ว่า ก็อยากร่วมงานกับเขานะครับเพราะว่าเราก็ติดตามเขามาตั้งแต่ เรายังไม่เข้าวงการเราก็เห็นพี่อั้มแล้วพี่อั้มคือสวยตั้งแต่เราเป็นเด็ก จนมาเจอตัวจริงเขาสวยจริง ล่าสุดไปเจอที่วันเกิดปุ๊กลุก สวย <laughs> ก็ยังสวยอยู่
ว่าถ้าเราได้เล่นละครกับพี่อั้มอยาก feel ไหน
เป็นอะไรที่ให้มาอยู่ จากความไม่ชอบกัน แล้วมาอยู่ด้วยกันแล้วเกิดเป็นความรักอะไรก็ได้ที่ได้มาอยู่กับใกล้ๆนางเอกแอบหวังว่ามันจะเป็นจริงสักวัน <laughs> ทำเสียง
อ้อนผู้ใหญ่หน่อยค่ะ
ไม่ต้องอ้อนละอ้อนบ่อยแล้วดูทำเสียงดิ ก็จะดีมากครับก็ตั้งใจทำงานเต็มที่เลยจะมีโอกาสได้เล่นกับพี่อั้มสักเรื่องหนึ่ง
แหมความฝันของเขาจริงๆนะ
เนาะก็เป็นความ
อืม
คิดพล็อตมาเรียบร้อยแล้ว
ฝันของดิฉันด้วยอยากดู
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวรอดู
คุณผู้ชมนะคะ